เราจะทำเนื้อ ซื้อเนื้อมันไม่มีเอ็นนะคะเนื้อเดียวนะคะ คอนโดอยู่นน คอนโดต่างเนื้อ แดดจะบนหนีก่อนติ ต้องมีเนื้อ เนื้ออยากกินเนื้อแห้งมีเนื้อสดแล้วก็ได้ตำแก้วเนาะบัดนี้ว้ายตำแก้วบักเลนบัดนี้แก้วมะเขือเทศนะคะแก้วบักเลนพอนะ เข้ากันให้กับเนื้อ ไป เดี๋ยวจะ ตาก ทันแดดอยู่นะต้องทำให้นวลๆนี่ มันค่อยกินข้าวเยอะ <laughs> โอเค ผัวก็ คนผัวไม่ชอบตอนไหนอ้วน กำลังหั่นเนื้อผู้เบาจ้ะไปนู่นจะหั่นเนื้อเบอร์ผู้เบาเขาจะเอาไปแขวนเพื่อนคนโดนน่ะจ้างเนื้อ เนี่ยหั่นเนื้อไปก่อนบัวผู้เบาไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยเนาะ ผู้เบามาเขาต้องเบิ่งผู้เบาด้วยที่สำคัญผู้ชายไง เราเน่ะต้องสนใจผู้ชายนะ <laughs> บางคนก็บอกว่าไม่มีผู้ชายก็ไม่เป็นไรวะสั้น โอ้ย เขาสร้างมาคู่กันให้มันเป็นไรหน่อยเหรอใช่ไหมล่ะ ดูผู้ชายแล้วก็หันมาดูแล้วสู้หันอะไร วุ่นวายจริงๆนะช่วง เนื้อมันไม่ค่อยเอ็นถ้าเนื้อมันเอ็นมันจะดีนะคะดู เนื้อมันไม่ค่อยเอ็น ผู้เบามาเนี่ยเห็นหัวผู้เบาไม่เห็นหัวผู้เบาเนี่ย นะ <laughs> ตากเนื้อผู้ตากเนื้อนะทายผู้ตากเนื้อเดี๋ยวจะใช้ผู้เบาตากเนื้อกัน โอเคเนื้อแดดเดี๋ยวเนื้อสัตว์เป็นเนื้อ เป็นเนื้อสัตว์ผู้เบาไปแล้ว นะ จับภาพผู้เบา โอ้ยเพิ่นจะไปแขน <laughs> เออไอเดียเก่ง ไม่ต้องมีผัวเป็นเพื่อน มีเพื่อนคือผัว ผัวไม่อยากเป็นเพื่อนเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากตากแล้ว เขียนได้ไหมปะ ตั้งไว้ก่อน ได้อยู่ได้ ลูกมา เนื้อยังยังไม่ได้ตากดอกแต่ว่าขาที่แขนก่อนพะนะเนื้อกำลังหั่นอยู่ยังไม่ทันได้หมักจะทันแดดไหมเนี่ย แต่แดดนอร์เวย์มันแรง ภาษานอร์เวย์จะตากเนื้อได้ป่ะเนี่ยอีกสักพักมาดูนะให้ไปหมักก่อน เย้ Tusen takk เก่งอ่ะ เนี่ยหั่นเนื้อหั่นหนอนเนาะ บรรยากาศดีดีหญ้ามันก็เขียวสวย อยู่ที่ไหนก็สวย อยู่นอร์เวย์หน้าไหนก็สวย ไม่ได้โม้นะเรื่องจริง เนื้อไม่เหนียวนะเนี่ย แต่ไม่ช่วงไม่ค่อยมีแรงหั่นเนื้อนะแต่มีดมันก็คมอยู่ค่อยๆทำ แล้วก็จะลองทอดสักหน่อยก็พอนะ อันนี้ก็ไว้ย่างกินสักหน่อยกับแฟนไม่ดีหรอ เนาะ แล้วเจียวเพี้ยเจ้าพ่อแก้ม กับกงกับแก้มกับว่ากันไปแล้วแบบนี้ สองผัวเมียพนักกันมันบอก ชีวิตผลท้ายเขาก็อยู่กันสองเท่าเขาเนี่ย ลูกโตแล้วแล้วแต่ ใช่ไหมล่ะ เลือกเดินชีวิตเองชั่วดีรู้ ปล่อยไปตามธรรมชาตินะไม่ไม่คิดอะไรมาก โดดเดี่ยวอ้างว้างผลท้าย ลูกโตก็เป็น คนใหม่ไป ไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้ มาดูหั่นเนื้อแล้วก็จมกับชีวิต มีโลกออนไลน์มันก็ดีนะ เราได้พูดได้นั่นเราก็ไม่เหงาดี ให้คนที่ไม่รู้จักก็ฟังนะดีส่วนมากคนที่ไม่รู้จักเราจะมาฟังได้ดี แม่ไม่ชอบบางทีก็ไม่รู้จักใครหรอกอยู่ในเนี่ย ถ้าเป็นมาคอมเมนต์ไม่ชอบก็ไปดูบ้านเขาเหมือนกันดูคลิปเพิ่นเหมือนกัน แต่เราจะไปดูรัวๆไม่ได้ไงแบบค่อยๆไปเพราะเรายังอยู่ที่นี่นานเนาะ ไม่เข้าใจนะอันนี้สองชิ้นนี้แม่ช่วยจะไว้ย่างกินกับแฟน อันนี้จะลองทำเนื้อเนื้อนั่นก่อน เดี๋ยวจะหมักเขาหมักจังไหนนะ แม่โชคจะหมักแบบไม่ง่ายนะไม่ได้หมักแบบวุ่นวายนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป โอ้น้ำตาลก็โอ้น้ำตาลถูกแล้วให้มันออกหวานๆซะหน่อย ไม่ค่อยอร่อยโอเคที่จริงเขาไม่ให้ทำใส่น้ำตาลเยอะนะ เพราะว่ามันจะแบบว่านู่นนี่นั่นนะ ใส่รสดีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ซีอิ๊วมันจะดำเนื้อน่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป พริกไทยค่ะ เราจะไม่หมักอะไรที่วุ่นวายนะ แล้วก็ แล้วก็โรยเกลือลงไป กะเอาให้มันนัวๆไม่ต้องมากเดี๋ยวมันจะกินเล่นไม่ได้ เออ ก็หมักแบบธรรมชาตินะคะหมักแบบว่าไม่ต้อง เอาน้ำมันมาหยอดหยอดนิดนึงก็ได้นะ โอเคได้แล้วแค่นี้ละค่ะหมักใส่เกลือ เราจะไม่ใส่อันอื่นเราจะลองหมักนี้ก่อนแล้วก็ไปตาก ให้มันนัวๆจังหน่อยน่ะหน่อยดีหมักแค่นี้พอนะเดี๋ยวจะลืมหมดน้ำมันมาเลยนี่ แค่นี้ละค่ะ โอเค ส่วนว่าของสดนะ เนื้อมันสวยๆเรื่องจริงนะเนื้อมันสวย ต้องรอให้มันหมักนานแค่ไหนเราค่อยจะเอาไปนั่น แล้ว มาใส่นิดด้วยนิดนึง มันจะบอกเค็มสิ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวขึ้นเลย โอเค อบมันซะหน่อย ตืดซะหน่อย แล้วสลับประเด็นของขนม สัน เดี๋ยวพร้อมตากแล้วเนี่ยแป๊บนึงก่อนรอให้มันเข้าสักหน่อยก่อนนะเข้าเนื้อเข้าหนังได้แล้วค่ะแค่นี้
Skal legge, legge oss sånn der?
โอ้ย หลีกติเดี๋ยว ทักหลีกติ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว สัน ไม่ต้องเบาๆให้ได้ เดี๋ยวให้ จับให้ มันจะได้ง่าย
Stor den.
<laughs> เห็นได้ปะล่ะ เห็นได้อยู่ จะหมุนไปทางใด ไม่เห็นผัว
Skulle være her og tørke, altså.
เดี๋ยว เขาก็บอกเคยเห็น <laughs> เกิดมาเจ็ดสิบกว่าปี สติเฟมโอ <laughs> สติเฟมโอยังไม่เคยได้เห็นนะให้แกอยู่สั้นเฟ้อ
Nei.
เขาเคยเห็นเอียงเขาเขาเห็นเอียงว่ามันขอ หวานเสีย
Nei.
ตากตากเนื้อคอนโด <laughs> ทำไมมันทำยากที่จริงเขาต้องตากก่อนเอาใส่ก่อนแล้วค่อยมาเขียนบ่แม่นบอก ไม่เนาะ สั้นโอ้ย มันยุ่งยากนิดนึงเนาะ ดูเลยฟลิงเห็นได้นี่ <laughs> โอ้โห เห็นไหมคะ ไม่โชคก็ต้องช่วยแฟนจับเนี่ย โอ้ได้ชั้นที่สองเลยทูล่ะทู ฝรั่ง เก่งด้วย <laughs> <laughs> เขือกมาเอามาป้อน เนื้อมันกินดิบได้ แต่ให้คนที่ช่วยตากกินด้วยเนาะ เนื้อมันถึงโลมันไม่ถึงมั้ง ครึ่งโลกว่ามั้ง ก็สองชิ้น ชิ้นหนึ่งก็สี่ร้อยกว่ากรัมแต่ว่าไม่ชอบเอาไปทำไอ้นั่นสองชิ้น ทำสดนะผัวชอบอยู่ไม่มีเอ็นเราชอบมีเอ็นนิดนึง ก็จะเสร็จในจักนาทีในป่า ตีต้นแท้ แดดก็แรงนั่นพันถูกแดดไม่ได้นะเขาเป็น ผิวหนังเขาบางแล้วเขาก็ เขาต้องใส่หมวกกันไม่ให้ถูกหน้าเขานะคะ เขาป่วยไง จับมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ดูชัดไหมคนดูนะ ดูชัดไหม ตากได้สองชั้นเลยนะ เก่งมันได้ชั้นที่สามพุ่นนะโอ้ได้สามชั้นเมื่อนิดเดียวทำไมมันได้หลายชั้นยัง โอ้ยค่ะ เลือดนะ
Ja, armen din.
เจ็บ เมื่อยแขนมันนะ เอาเห็นออกกำลังกาย จะได้แข็งแรง โอ้ยเก่ง ใกล้จะเสร็จแล้วก็ ข้างล่างมีต้องเนื้อที่เยอะอยู่นะ โอ้ได้ สามชั้น ทำอย่างนี้ก็ดีนะมันแมงวันมันไม่เข้าไปดี ไม่ชอบซื้อมาจากบ้านเราร้อยบาทเนี่ย อันเนี้ยซื้อมาจากหนองคาย ร้อย
Passer akkurat da, det her, så.
เออมันพอดีเลยแฟนบอกว่าสามชั้นพอดีแต่ข้างล่างก็ยังใส่ได้อีกแต่ไม่ต้องแน่นมากไง เราลองทำดูโอ้ทำแค่นี้ก็ได้เยอะนะเพราะว่าเนื้อมันต้องกระจายความเดี๋ยวมันแห้งมันก็จะหดลงอีกอย่างเงี้ยค่ะ โอเค โอ้ยเดี๋ยว ขอบคุณนะขอบคุณนะเก่งนะ อืม
Det blir akkurat det passer.
ทัก โอ้สามชั้น เห็นไหม โอเค เห็นไหมคะโอ้เสร็จแล้ว
Sånn.
Tusen takk. เอ้ยปิดประตูใส่ก่อน โอ้ไหนดูเขามีที่ล็อกนี่เห็นไหม สิบเอ้ย Tusen takk เก่งเก่งเก่ง